สวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel
ผู้สายสายสายยังไม่ชนะ
สิไปหยังจ้า
ไปไปเบิ่งดูจูนจ้า
เบ้าเฮงๆ
อย่าไปเบิ่งละจูนจ้า
ไปกันเลย
ไปเลย
โอ้ยเหม็นขี้หมูครับ เหม็นขี้หมูให้ ไป ไปเบิ้งพุ่นกำลังเทปูน พ่อใหญ่กำลังเทปูน พ่อใหญ่กำลังทำถนนหนทางเข้า เข้าบ้านนะจ๊ะ พี่คิวพี่โชคหวัดดีหน่อยสิ กำลังเห็ดปูนรู้ กำลังเทปูนกำลังเทปูน เด็กน้อย เด็กน้อยกำลังดูเขา กำลังนั่งดูเขาเทปูน เขาทำถนน
แล้วไปเดินเที่ยวกับผู้หญิงไปเดินเที่ยว ว้ายว้ายเล่นนี้เล่นนี้ เล่นนี้เลย
มวนคัก
เฮ้ย
มวนคัก
อ่ะเราประตูบ้านก็แอบไปแตก อ่ะวิ่งไอ้กิ๊กไอ้กิ๊ก ไอ้กิ๊ก โอ้ยมันถอยบ้านแทน โอ้โหมันพูดได้เย่เย่ เย่เย่เย่ เย่ เย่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  เย้เย้เย้ เย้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  เดี๋ยวมานะแป๊บเดียว
ไปไหนกันไม่ต้องไปพี่พิมพ์ไม่ต้องไปนะพี่พิมพ์อยู่นี่แหละ มวนมาเนี่ย มวน มาเบิ่งหยัง
ถ้าพาเราเรื่องขอไป ขอไปบ้านนะ
บ่ไปดอกลูกถามมึงเบี้ยน้องพิมพ์หรือยังจ้า
หาว่างแย่เราไม่ได้
อืมกำลังมา
เอาไว้ให้น้องพี่นั่งจ้ะ
เออเขาว่าไม่เขานั่งเดี๋ยวเขาจะให้เจ้าของนั่งทนแล้ว
เด็กมันนั่งจับกิน
ตาทำถนนเข้าบ้านจ้ะตาเฮ็ดถนนเข้าบ้าน เมืองเลยจ้ะ อืม ทีมงาน ทีมงานคุณภาพ
แต่ละคนมาถึงจบ
ทีมงานคุณภาพ
นั่งนั่งเลย
มีพี่เคิล พ่อใหญ่ไลพ่อใหญ่สมพ่อใหญ่ลันพ่อใหญ่แฮม ทีมงานคุณภาพ แล้วก็มา หาเด็กน้อย
ไปเออ
เด็กน้อยนั่งดูอย่างเดียวค่ะ เด็กน้อยนั่งเบิ่งอย่างเดียวจ้ะ
เปลี่ยนอะไรวะ
เด็กน้อยนั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งเขาเทปูนอย่างเดียวเด็กน้อยเด็กดาก
เออ
เป็นขวด โอ้ยพี่ไม่เจ็บพี่ไม่เจ็บ
ไอ้กู พี่เมื่อเอาขาดึงเกงกันนี่กี่เลย เลยเออ เออไอ้เนี่ย นะ ปิ๊บ อะไรเล่น เออ เออ เออไม่ใช่น้องแรนเลย
อะไรจับหมา ว่า ว้ายพี่เจ้าแม่มัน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 ก็ตาหาหนูมันน่ะ บ่แม่พี่เชื่อนอนพี่เชื่อนอน
เดี๋ยว เดี๋ยวขอมา
พี่โชคกับพี่พีมนั่งอยู่นี่แหละ เรื่องอยู่ด้วยกันพี่กับน้อง
อ้าวเฮ้ยผู้ใดเขาออกมา ว่าว่าเขาออกมาเบิ่งเพื่อนบ่แม่นเขาเพื่อนมาเพื่อนออกมาเบิ่งเขาอ่ะ เอาเขา เอาผู้อะไร เอาเขาเป็นเพื่อนเลย
สงสัยปูนจะไม่พอ สงสัยปูนไม่พอ สงสัยปูนไม่พอไม่พอ ใจไม่พอ ปูนไม่พอปูนไม่พอ อืมทำถนนเข้าบ้านอันนี้บ้านอันนี้บ้านตะกิ้งนะคะ อันนี้บ้านตะกิ้ง ทำถนน เข้าบ้าน ตะกิ้งทำถนนเข้าบ้าน อันนี้ นี่ทางเข้าบ้าน เด็กน้อย เด็กน้อยไม่เคยเห็นรถปูนมานั่งดูรถปูนสลอนสแลนกันเลยนะจ๊ะ เด็กน้อยไม่เคยเห็นรถปูนมานั่งดูสลอนสแลน พี่คิวกินข้าวกับอะไร นี่กับลูกชิ้น พี่โชคกินข้าวหรือยัง ทำไมถึงไม่กิน
กินแล้ว
ไม่กินแล้วออกมาเล่นนอกบ้านได้ยังไงทำไมไม่กินข้าวก่อนออกมาเล่นนอกบ้าน
ถ้าผมก็อยากกินเขา พอพอถ้าหิวถ้าหิวเขา
โน่นดู อ่า ทีมงาน
จะวิ่งไหน
ทีมงานคุณภาพ
ไม่ยังอ่ะไม่อ่ะ
ไอ้เบิงทีมงานคุณภาพ
ไหนพาไปบ้างนะ
ถ้าใครสนใจทำถนนหนทางติดต่อมาได้นะจ๊ะ
นั่นมาอย่างอ่ะ
ติดต่อมาได้เลย
เอ้า
กับพ่อใหญ่บุญสิงห์ ครับ
ก็นี่คือมือวางที่
ผู้ใดอยากได้ติดต่อไปทำถนนน่ะ
ได้ก็ไม่อยาก
ทีมงานคุณภาพได้นี่จ้ะ
ก็ไม่อยาก
ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้เด็กโคงสามคนนี้ไปเลี้ยงดูก็ติดต่อมาได้เด้อจ้า
No, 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 no.
ติดต่อมาได้เลย เอาไปเลี้ยงเอาเลย ไม่ ไม้ลูกชิ้นจะเสียบกันนะพี่คิว เอาไม้ทิ้งไปเลย ดึงออกแล้วอ่ะ อืม
เจ้ามัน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 
กำลัง
วันนี้วันอะไรคะทำไมถึงไม่ไปโรงเรียน
วันวันหยุด
วันอาทิตย์บอกดิ
วันเอ้า
มองหน้า มองด้วย
เอ้า
มองด้วย อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวมันล้ม
จะเวลาแล้ว
เอาเมื่อวานเนี่ย
ได้หนึ่งนาที
เมื่อวาน
เมื่อวานวันอะไร
คือวันเสาร์ เมื่อวานคือวันเสาร์
ใช่เหรอ พี่โชคอย่าโกหกนะ วันเสาร์จริงเหรอ
ได้
พี่พิมพ์รู้ไหมวันอะไรวันเนี้ย
วัน อะไร วันเสาร์
วันอาทิตย์ลูก
วันอาทิตย์
ไม่ไปโรงเรียน
ไม่ไปโรงเรียนวันอาทิตย์หยุด
พรุ่งนี้วันจันทร์ เดี๋ยวมาใหม่ นี่ เอาละ อันนี้ค่ะ <laughs> ทีมงาน ทีมงานคุณภาพ ทีมงานคุณภาพมันไปประทับร้อยเลยเจ๊ เอาแล้วพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอาหลานน้อยไปแล้ว พ่อใหญ่เอาหลานน้อยไป <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอาหลานน้อยไป หลานน้อย ตัวหลานน้อย ทีมงานคุณภาพ เอาเรียนเรียนเรียนเลย <laughs> ทีมงาน คุณภาพ
แต่ก็ยังมาสองคน
อืม
เรามองคุณแบบคุณบ่แต่
<laughs>
เนี่ยคุณเขาว่า นี่ถนนปูนมาบอกโชคขี่รถเข้ามาเลยนะ
มันนี่เป็นหลุมเนี่ยนี่แบบที่นี่
ไม่ต้องไงบอกโชคขี่รถเข้ามาเหยียบ
<laughs> เฮ็ดไปโลดหยังแต่
เราไม่เหยียบไง ไอ้ปูนงามเนี่ยรถจะเลื่อน
ทีมงานคุณภาพ
มาทางปูนเนาะ
แม่น
มาทางปูนนะ เราต้องเฮ็ดดีหรอกรถ รถจะเข้าว่าไม่คล่องแม่นัง รถจะเข้าไม่คล่อง รถจะเข้าไม่คล่อง รถจะเข้าไม่คล่องรถจะเข้าไม่คล่องเอารถเก๋งไปวะ
เราจะมีใจ
วะแมนบ่ล่ะ รถเก๋งผู้ใด
รถเก๋งผู้ใด
ฮะ
บ่แม่นรถเก๋งบักอันนั้นบ่ บักลูกยายการเนี่ย บักไงหน่ายานนั่นแม่ มันแล่นส่งของเด้
มันง่ายหน่อยงั้น
ไอ้เต่ามันนะ
บ่
มันง่ายหน่อยงั้นเด็ก
เอาแจ็คได้เต่าไง
รั้วเขาไปตาใส่หลักผม
น้ำมาน้องพี่อยากได้
หาเรียน
เออเดี๋ยวซื้อให้
ตามรถชุบของนายเดชเลยฮะตามรถชุบนายเดชเลย
<laughs>
ข้าวเยอะนี่ว่าเขาบอกอีกก็ได้เขาไหนเขาอีนางวะ
เฮ้ยมัน
อีนางไม่ได้เขา
ของน้องพี่เกินนะ
ไหนล่ะ
อิหยัง
โอ้ย
ต้นบักฮุ่ง
แต่มังหูแล้วกันเวลาเขาอยู่ในกินแล้ว
หงบักมี่
อืม
ลำไย
ลำไย ต้นมะขูด
เออต้นบักฮุ่ง
<laughs> มึงรู้ไหมมะหูดอยู่ไหนนะ
ต้นนี้อย่างอ่ะ กลางขา
ต้นบักมี่
ต้นมังมี
มะนี้
ต้นแค
ต้นแท้ เพราะว่า
ต้นแคได้กินดอกแล้วเห็นว่านั่น แคเตี้ย เตี้ยคักเกินนี่เตี้ยเกิน
เขาจะกินเขาจะกินได้เปลี่ยน
<laughs>
มันมันเงี้ยเขาจะโอ้ยนี่อ้วนมากนี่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 อ้วนเอาเก้าอี้มานั่งเข้าไปมาพิมพ์
ไปชมนางไปชมถนนชมถนน
ชมถนนยายกิ่ง
เร็ว
ยายกิ่งเฮ็ดทางเข้าบ้าน
โอ้แบบนี้ถนนปูนเขาคุยลาดด้วยกันเลย
เอ้ยยาย ว่า
วุ่นแล้ว
กับงวดนี้
ตอนเจ้าอะไรวะต้องไว้
ลาดก็ลาดรถ
กับเพื่อนเพื่อนเพื่อน ฮะ อะไรบอกเพื่อนเพื่อนที่ว่าแย่ไปกับคิว เดี๋ยว พอพอพอหิว น้องมาให้เรา มานั่งนั้นน้องพี่ก็ได้
เขาบ่ให้เขาบ่ให้เธอเล่นน้ำตรงไหนเธอก็ยังมาเล่นน้ำเขาอยู่
ฮะ
เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันก็เล่นด้วยกัน
น้อง อุ้ยพี่เชื่อมา แกก็ไปเอาเก้าอี้ยังอยู่บ้านก็มา
เออ
ไอ้ชอบมานั่งนั้นน้องพี่น้องพี่ใจดี
เด็กๆนั่งเล่นอยู่นะคะ พี่โชคไปทำไมพี่โชคกลับมาเลยพี่โชค
นอน
กลับมากลับมา
โอ้ย จบไม่ล่างก็ได้
พี่โชคเหยียบขี้ไก่ไง
ใช่
ใช่ ที่พอเตะที่พอตีไม่ปูเราที่พอเตะชุด
โห อ่า หน้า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  อ้าว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่ามาให้ดูว่าตากิ้งทำหนทางเข้าบ้านเดี๋ยวเด็กๆมาดูรถปูน เพราะเด็กๆไม่เคยเห็นรถปูน
เพราะว่าฝนมันตกแล้วรถใหญ่เหยียบ
เข้าไม่ได้
แล้วมา เหยียบขี้ตมแล้วก็มันเหยียบพื้นมันแต่ตกกระโปรงแล้วพ่อใหญ่ก็ด่า
อ้าว ฝาก ฝากเร็ว ฝากช่องเร็วๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ฝากอะไร
อ้าว บ๊ายบาย เอาพี่พิมพ์บ๊ายบาย จุ๊บ